ทุกคนเจ้าขาผัดกะเพราอีหยังว่าเสร็จแล้วนะคะ เพราะว่า สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้จะมาผัดกะเพราราดข้าวนะคะทุกคน แล้วก็ใส่เนื้อลงไป เนื้อบดนะคะ เราซื้อเนื้อบดมากิโลครึ่งนะคะทุกคน แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ ใช่ไม่มีใบกะเพราใบอันนี้จะเจ้า แล้วก็จะใส่พริกหยวกเข้าไปนะ ผัดกะเพราพี่ตาไม่เหมือนคนอื่นนะเราใส่พริกหยวกเข้าไปเลย ใส่หอมใหญ่หอมแดงเข้าไปเลย ผัดกะ ทุกคนผัดกะเพราอีหยังวะเนี่ยเสร็จแล้วจ้า แล้วก็ใส่ใบอันนี้เข้าไปก็เสร็จแล้วเจ้าค่ะ เราจะตั้งชื่อว่าผัดกะเพราอีหยังวะ เราใส่หมดทุกอย่างเลยค่ะ ผักนู่นผักนี่ผักอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย เอาไปราดข้าวนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบมาเจอกับ Pitha อีกแล้วนะคะ เพื่อนๆ FC ของ Pitha Sweden นะคะ วันนี้นำเสนอผัดกะเพราอีหยังวะ ประมาณนี้นะทุกคน พี่ตารวมผักทุกอย่างใส่เข้าไปเลยจะแซ่บหรือไม่แซ่บก็คงจะแซ่บอยู่กับสำหรับของพี่ตานะคะ ทุกคน ผัดกะเพราผัก แล้วก็ผัดกะเพราอีหยังวะนี่แหละ อันนี้แหละ อันเดียวนี่แหละ มีแค่คำเดียวนี่แหละผัดกะเพราอีหยังวะ ประมาณนี้แหละนะทุกคนเนาะ มาก็จะกินข้าวผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ตาด้วยนะคะ เพื่อนๆ FC ทั้งเก่าและใหม่ คนไหนเพิ่งผ่านเข้ามาเจอพี่ตาก็ผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ตาจะไปหา พี่น้อง FC ถึงบ้านเองครับผักแล้วก็มีผักชงผักชีต้นหอมก็ว่ากันไปเนาะ ขอกินก่อนนะคะทุกคน มากินกับพี่ตานะคะพี่ตาก็ขอกินน้ำหน่อยเนาะขอเลี้ยงติดคอเนาะ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆ FC ทั้งเก่าและใหม่นะคะ ที่ช่วยติดตามพี่ตามาอันยาวนานแสนนานก็เป็นเพื่อนกันมาตลอดตลอดก็ขอบคุณมากนะคะ ขอให้ทุกคน มีความสุขอย่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ขอกินก่อนนะคะ ทุกคนหิวแล้วค่ะ อาหารเที่ยงนะคะ ทุกคน ทุกคลิปเราจะเป็นอาหารเที่ยงครับเพราะเราต้องทำงานเสร็จช้าตื่นมาก็ไปทำงานเนาะ คำแรกแห่งหมานที่เขาว่านั่นนะคะ พี่ตาใส่พริกหยวกด้วยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ โอ้ยน้ำกลืนน้ำลายแล้ว กลืนน้ำลายก่อนกลืนน้ำลายติดคอ อร่อย อืม อืม อร่อย เหลืองหมดแล้วพี่น้อง มันเหลืออยู่สองต้นเดี๋ยวเอามากินซะ เสียดายของ เพราะมันแพง อืม ผัดกะเพราเอี่ยงราดข้าวค่ะ มันไม่ได้เหมือนใส่ผัดกะเพรานะ เหมือนผัดมั่วไปหมดเลย เห็นอะไรก็จับใส่จับใส่ แต่ก็อร่อยทุกคนเจ้าค่ะ กับกัดใส่ลิ้นเลย ความอร่อยของนาง มันร้อนพี่น้อง อร่อยไม่อยากพูด ไข่ดาวแตก พี่น้องเจ้าค่ะ ผัดกะเพราอีหยังวะนี่ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคน หวังว่าทุกคนพี่น้อง FC จะชอบคลิปนี้ของพี่ตาที่นำเสนอพี่น้อง FC นะคะทุกคนเจ้าค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ